สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภัทรวิภาสิงหชัย ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการซักผ้าค่ะ หัวข้อที่ได้ก็จะเป็นซักชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนก็จะประกอบไปด้วยเสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียน แล้วก็ถุงเท้านะคะ ก่อนที่เราจะไปซักกัน เราจะต้องคิดกระบวนการทำงาน ห้า ขั้นตอนกันก่อน กระบวนการทำงาน ห้า ขั้นตอนก็จะมี หนึ่ง ขั้นเตรียม สอง ขั้นปฏิบัติ สาม ขั้นตรวจสอบปรับปรุง แล้วก็ สี่ ขั้น รายงานผลสรุปผลนะคะ ห้า ขั้นประเมินผล ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการปฏิบัติกันได้เลยค่ะ วิธีปฏิบัตินะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำเสื้อนักเรียนลงไป ล้างในน้ำเปล่าก่อนเพื่อล้างสิ่งสกปรกก่อนนะคะ แล้วก็จะล้างไปเรื่อยๆ ไปดูตอนล้างเสร็จค่ะ ล้างผ้าในขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว เราก็ใส่ผงซักฟอกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตีฟองกันเลย ตีฟองเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ เสื้อนักเรียนที่เราล้างเสร็จแล้วลงมา แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราแช่ผ้าขาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างถุงเท้าด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแช่รวมกันกับ ชุดนักเรียนเอาไว้เลย ก็แช่ไปค่ะ ระหว่างรอแช่นะคะ เราก็จะนำกระโปรงมา ล้างในน้ำสะอาดรอ แช่ไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาซักเสื้อนักเรียนกันต่อเลย เสื้อนักเรียน จุดที่จะต้องซักสำคัญสำคัญก็จะมีตรง ปกเสื้อนะคะ ก็คอเสื้อ คอเสื้อแล้วก็ ด้านในของแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ ตรงชายเสื้อนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ ก็จะเน้นตรงที่สกปรกมากๆนะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋า แขนเสื้อ คอเสื้อ ปกเสื้อ รักแร้อะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาก็จะซักถุงเท้านะคะ ต่อมาเราก็จะมาซักกระโปรงกันต่อนะคะ ก็ซักกระโปรงนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แปรงแนวยาวแบบนี้ แปรงเบาๆ ข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะหลุดจนซีดนะคะ แล้วเราก็กลับด้าน กลับด้านมาแปรงข้างใน ก็จะแปรงรอบเอวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ สักสองสามน้ำให้ล้างให้สะอาดค่ะ ก็นำมาแช่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แช่เอาไว้ให้มันหอมๆ ต่อมาเราก็จะมาล้างกระโปรงกันนะคะ กระโปรงนี่ต้องล้างหลายๆน้ำหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าล้างไม่สะอาดแล้ว มันจะเกิดคราบสีขาวๆตอนที่มันแห้งแล้ว นี่ก็ครบห้านาทีแล้วนะคะ ที่แช่มาแล้วก็เอาขึ้นตากได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอากระโปรงมาแช่ต่อได้เลยนะคะ แช่ไว้เหมือนเดิมค่ะ ประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็เอาขึ้นตากได้เลยค่ะ วันนี้ก็วิธีการซักชุดนักเรียนจบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ